สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ เจอกันในเช้านี้นะครับกับ R15 อีกหนึ่งปัญหาครับที่ทำให้ต้องได้เปลี่ยนดีเลย์สตาร์ทนะครับ ก็ กดสตาร์ทดีเลย์ทำงานครับ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้ สะพานไฟตัวนี้เชื่อมหากันได้นะครับ เวลาสตาร์ท จำเป็นต้องเปลี่ยนดีเลย์ใหม่นะฮะก็หลังจากเปลี่ยนดีเลย์ใหม่มานะฮะสตาร์ทติดนะฮะขับไปสักพักหนึ่งก็ดับกลางอากาศครับผม ก็เลยมาค้นหาต้นเหตุของมันครับ ก็ ปลายเหตุของมันก็ทำการเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่ามันช็อตบ่อยซะเหลือเกินนะฮะจากเจ้าของคนเดิมเฮ้ยไม่ใช่เจ้าของคนเดิมสิเจ้าของรถ มันช็อตบ่อยครับ ช็อตบ่อยจนทำให้ดีเลย์ชุดนี้ พังเสียไปแล้วนะฮะ เวลากดสตาร์ทไม่สามารถสะพานไฟตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้นะฮะก็คือลงไดสตาร์ทนั่นแหละครับ มาดูปัญหาของมันครับ ต้นเหตุ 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 ที่ทำให้มัน ต้องมาได้เปลี่ยนดีเลย์ชุดนี้นะฮะ ในที่สุดก็เจอครับ เพราะว่าผมได้ทำการสตาร์ทแล้วก็เห็นควันหุยหุยขึ้นมา <laughs> ทำมันไอ้ควันหุยหุยขึ้นมา มันถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับสำหรับการค้นหาจุดบอด ต้นเหตุ ของอาการ ฟิวส์ขาดบ่อยนะฮะใน R คันนี้ โอเคครับ มาดูครับว่ามันคืออะไร เห็นไหมครับเนี่ย ชุดสายไฟครับ ชุดสายไฟอ่ามันได้ขาดหลุดล่อนนะฮะนี่นี่นี่มันขาดหลุดล่อน แล้วก็ไอตัวทองแดงนะครับ สายทองแดงเนี่ยนี่ครับนี่นี่ ไอตัวทองแดงนะครับที่อยู่นิ้วผมเนี่ย มันก็เลยมาเสียดสีกับตัวโครงรถทำให้สายไฟ บวกมาสัมผัสกับตัวโครงรถซึ่งเป็นไฟกาวไฟลบนะฮะ ก็เลยทำให้ฟิวส์ตัวนี้ขาด ตัดบ่อยนะฮะ ก็ หลังจากเจอ ต้นเหตุทำให้ นอนหลับฝันดี <laughs> โอเคครับ สำหรับท่านไหนที่ใช้จักรยานยนต์รุ่นนี้ก็ตรวจสอบดูครับ ถ้ามีอาการอย่าง เดียวกันกับรถคันนี้นะฮะ ลองตรวจสอบไล่ดูครับว่าจุดไหนที่มันสามารถที่จะเสียดสีกับ ตัวโครงรถได้เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ก็มีรอย ขึ้นนิดหน่อยแต่ยังไม่สัมผัสแต่ตัวนี้ เจอเต็มๆ โอเคครับนี่ ลองไล่ดูครับ สายไฟชุดไหน เส้นไหนที่มันเสียดสีกับตัวโครงรถ ลองเช็คดูครับ อาจจะเจอ ไอ้เจ้าต้นปัญหาอย่างที่ผมเจอ โอเคครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากท่านผู้ชมในเช้านี้ สวัสดีครับ